ด้วยสังคมและวิถีชีวิตของมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยทักษะและจินตนาการ ศาสตร์ที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสังคม
เปิดพื้นที่การเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และความสนุก เพลินเล่นเพลินเรียน รู้แบบเพลินๆไปด้วยกันกับเรา
พัฒนาครบทุกมิติ เรียนที่นี่เราได้ลงพื้นที่จริง และมีการคิดการวางแผนการทำงานร่วมกับชุมชน และฝึกให้นักศึกษามีทักษะและประสบการณ์
การันตีด้วยรางวัล และประสบการณ์การทำงานจากพี่ๆและคณะอาจารย์ ที่นี่เราอยู่กันแบบพี่น้อง แล้วเรามาเป็นครอบครัวพชด้วยกันนะคะ
เพราะยุคสมัยที่ต้องตอบโจทย์กับชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ธุรกิจชุมชน นวัตกรรมชุมชน เน้นสร้างสรรค์ประโยชน์สุขส่วนรวม บูรณาการการทำงานร่วมกับชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน หลักสูตรสาขาวิชาการพัฒนาชุมชน
รปสนำศาสตร์บริหาร สร้างฐานความรู้สู่การพัฒนาสรรสร้างนวัตกรสังคม
พัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ทางวิชาการ และทักษะทางวิชาชีพ มีทักษะในการใช้สถิติและเทคโนโลยีสารสนเทศในการวางแผน มีคุณธรรมและจริยธรรม ประยุกต์ใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคม หลักสูตรรับประศาสนศาสตรบัณฑิต
โจทก์มีอะไรจะพูดไหมครับ
ดิฉันเชื่อว่าการเรียนกฎหมายเรียนได้สนุกนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองและศักยภาพของตัวเอง จะเป็นพลังผลักดันให้เราก้าวเดินต่อไปค่ะ
มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ในสาขาวิชานิติศาสตร์ บูรณาการในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน มีคุณธรรมจริยธรรมในวิชาชีพกฎหมาย มีความรับผิดชอบต่อสังคมและท้องถิ่น หลักสูตรนิติศาสตรบัณฑิต
มาร่วมกันสร้างสรรค์นวัตกรรมทางสังคม
ควบคู่ไปกับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล
อย่างสมดุลกันค่ะ
มิติบริบทแวดล้อมและบทบาทของชุมชน มิติของสังคมดิจิทัล เปิดกว้างการเรียนรู้ในทุกมิติ ควบคู่กับการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน คว้ารางวัลคุณภาพแห่งการเรียนรู้ หลักสูตรสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา
เช็คอินค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะ เรามีการเรียนแบบเน้นการทำงานได้จริง นวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการที่สุดของการเรียนรู้ ขอบคุณค่ะ
เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด คว้ารางวัลการันตีคุณภาพหลักสูตร ทักษะการเรียนรู้การจัดการท่องเที่ยวสมัยใหม่ เป็นนักบริการอย่างมืออาชีพ ด้วยประสบการณ์ทั้งในและนอกห้องเรียน หลักสูตรการท่องเที่ยวและการโรงแรม
นี่แหละค่ะภาษาไทย ภาษาที่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด นอกจากภาษาที่เป็นทักษะสำคัญต่อการเรียนรู้ของเราแล้ว การเรียนรู้ระหว่างสังคมและบุคคลก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ มาเรียนรู้และเพลิดเพลินไปกับภาษาไทยของเราด้วยกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ หนูกำลังส่งเรื่องไปที่สำนักพิมพ์นะคะ รอสักครู่นะคะ
การเรียนรู้ที่เน้นทักษะ ด้านการสื่อสารภาษาไทยและวิวัฒนาการ วรรณกรรมของภาษาอย่างลึกซึ้ง หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย
Have you ever heard of uranium?
อย่าไปกลัวค่ะน้องๆ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ที่นี่เราเรียนกับเจ้าของภาษาที่มีความชำนาญ ไม่เพียงแต่น้องๆ จะเก่งทางด้านภาษาแล้ว ยังสามารถนำวิชาเฉพาะด้านต่างๆ ไปปรับใช้ในอนาคต เพื่อประกอบอาชีพได้อีกด้วยค่ะ
ก้าวสู่โลกการทำงานระดับสากล พบกับศาสตร์ภาษาอังกฤษ ที่สอดคล้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน คว้ารางวัลการันตีคุณภาพการเรียนรู้ หลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษ
おはようございます。
おはようございます。
寄付コーヒー営業部の松田です。
日本カフェでございます。リラダと申します。ภาษาญี่ปุ่นจะไม่ยากอีกต่อไป เรียนสนุกไปกับภาษาและวัฒนธรรมที่ไม่มีวันสิ้นสุด การติดต่อเจรจาด้านการสื่อสาร เราจะไม่งงอีกต่อไป ต้องหลักสูตรสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ
เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เปิดมุมมองใหม่ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมข้ามพรมแดน เรียนรู้การสื่อสารในสังคม บูรณาการในการประกอบอาชีพเชิงธุรกิจได้ หลักสูตรสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ
ใครไม่อาร์ตเราอาร์ต ศิลปะเป็นเรื่องที่ไม่ยากอีกต่อไป มาเรียนกับเราสิคะ
ขอแค่คุณมีใจรักในศิลปะเหมือนกันกับเรา ศิลปะที่เกิดจากแรงบันดาลใจและจินตนาการการเรียนรู้ งานทัศนศิลป์จิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ คอมพิวเตอร์อาร์ต งานออกแบบ ถ่ายทอดผลงานทัศนศิลป์หลากหลายแขนง ตอบโจทย์งานสร้างสรรค์สู่สังคมอย่างยั่งยืน หลักสูตรสาขาวิชาทัศนศิลป์
ส่งความสุขด้วยเสียงเพลง มาเรียนสาขาดนตรีกับเราสิครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคงโสดความสาวให้หนาวใจ ไว้คอยใครเล่านะ
ศาสตร์แห่งเสียงดนตรี ถ่ายทอดถึงสุนทรียภาพทางความคิดให้กับผู้ฟัง ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สามารถสร้างสรรค์งานดนตรีที่ดี มีคุณภาพให้แก่สังคม หลักสูตรสาขาวิชาดนตรี
ออกแบบได้เยี่ยมมากครับ
สร้างสรรค์นวัตกรรมการออกแบบ คิดสนุก ทำสนุก เทรนสนุก มาเรียนออกแบบนิเทศศิลป์กับเราสิคะ
สร้างสรรค์จากสิ่งรอบตัวที่เราเห็น สร้างสรรค์จากความคิดอย่าง Next Gen คว้ารางวัลผลงานนวัตกรรมการออกแบบ ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นไทย หลักสูตรสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผลิตบัณฑิตภายใต้อัตลักษณ์ ทัศนคติดี มีทักษะทางสังคม สั่งสมวิชาการ เชี่ยวชาญวิชาชีพ
เพื่อมนุษย์ เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เพื่อความยั่งยืน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เปิดรับสมัครแล้ว วันนี้
เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ